ขอบคุณชาวราศีกันย์ด้วยนะ ถ้าแบบว่าใครที่ฟังอยู่นะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ไม่ออกสักที วีวีก็ต้องบอกแหละค่ะว่ามันมาจากการจับฉลากจริงๆอะเลยไม่รู้ว่าแบบจะได้ราศีไหนกันก่อนไหนราศีไหนจบเนาะ โอเค ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ การงานนิ่งมาก ใช้คำนี้เลย <laughs> บางคนบอกนิ่งมากคืออะไร เดี๋ยวไปเจาะลึกกันนะ การงานคือนิ่ง คำว่านิ่งมีสติเนาะ การเงินมีเรื่องให้ขบคิดนะคะ แล้วก็ความรักและความสัมพันธ์ มีเรื่องที่เกิดความรู้สึกเปราะบางทางใจอยู่เหมือนกัน โอเคค่ะ มา การงานกันก่อนนะคะ เดือนนี้เองนะคะ มองว่าคุณนิ่งสู้สถานการณ์ภายนอกอะนะ คือไม่ว่าการทำงานคุณจะเผชิญกับอะไรก็ตามที และไม่ว่าคุณจะอยู่ในบริบทของการเป็นลูกจ้างเขาหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอะไรใดก็ตามแต่นะคะ มันจะมีบททดสอบเข้ามาให้คุณ ทั้งสองฝั่งเลย หมายความว่าใน part ที่มันดีอะ การงานดีในเดือนนี้มีไหม มีช่วง moment ที่การงานดีๆมันมีค่ะ แต่มันก็จะมีเรื่องที่แบบอะไรก็ไม่รู้อะ คุณนึกออกไหม คุณอาจจะรู้สึกพูดกับตัวเองว่ามัน มันอะไรนะคะ เออ นะ เหมือนกับนี่คืออะไร มันคืออะไรหรอ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมคืออะไร ทำไมเป็น เป็น เป็นอย่างนี้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นฟีลอย่างเงี้ย คำ ความรู้สึกแบบเนี้ยมันจะปรากฏในเรื่องของการงานในรอบของเดือนนี้ด้วยนะคะ แล้วในรอบของสภาพแวดล้อม ในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ล้อมรอบตัวคุณน่ะ เดือนนี้ชาวราศีกันย์น่ะจะค่อนข้างมองลึกและมองขาดมากนะ ว่าเพื่อนคนไหนเป็นมิตรภาพที่ดี และคนไหนเป็นมิตรจี้ในวงการงานของคุณ <laughs> เนาะ เออ ใช้คำนี้นะ เขา เขาก็ เขาก็ฮิตกันอยู่เนาะ เขาก็แบบว่ามิตรจี้อะไรอย่างเงี้ยนะ คนไหนเป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบดี และคนไหนพร้อมที่จะสละ เขาเรียกว่าสละความเป็นเพื่อนที่ดีไปเป็นมิตรจี้สำหรับคุณนะ คุณจะสังเกตเห็นได้นะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบได้สัมผัสแล้วก็ประจักษ์กับตัวเองว่าแบบ เฮ้อ เบอร์นี้เลยเหรอ <laughs> นะคะ อาจจะเกิดอย่าง อย่างเงี้ยกับตัวเองได้นะคะ แล้วก็มีสติในเรื่องของการทำงานดีมากเลย บีบี้บอกงี้ ไม่ว่าแรงกดดันจะมาจากรูปแบบไหนก็ตามที คุณรับมือได้แบบสวยๆ มงลงนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะ นี่เป็นข้อดีใน ในด้านงานของคุณเลยที่มันปรากฏตรงนี้ เพราะอย่างที่บอก มันไม่ได้เป็น part ที่แบบไพ่ไม่ได้เป็นไพ่ที่สะท้อนออกมาว่าแบบว่าเฮ้ย ทุกอย่างมันดูปังไปดูไปหมดเลยอะ มันไม่ใช่เวนั้น แต่มันเป็นลักษณะแบบครึ่งๆเลย คือทั้งเดือนเนี่ย สถานการณ์ชงเชิงบวกมาครึ่งนึง แรงกดดันมาส่วนหนึ่ง เรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องด่วนๆเร่งรีบเนี่ย ก็เข้ามาจังเลย แต่คุณรับมือได้ดีมาก ด้วยความนิ่งของคุณเอง แล้วคุณจะแยกแยะเลยว่า โอเค ด่วนเบอร์นี้ใช่ไหม ด่วนแบบนี้ใช่ไหม งั้นจัดการยังไงดีก่อน ส่งไปตรงไหนก่อน ทำตรงนี้ก่อนไหม แล้วค่อยไปเคลียร์ตรงนั้นต่อ คือการจัดการของคุณนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบนิ่งแบบมือโปรเลยอะคุณจะรู้แล้วว่ามารูปเนี้ย คุณต้อง ส่งอะไรกลับไปอ่ะเออนะคะมันจะเป็นประมาณอย่างนี้เนาะฉะนั้นมีสติในเรื่องของการทำงานดีมากเลยบอกอย่างนี้เลยก็แล้วกันในรอบของเดือนนี้ต่อให้เรื่องอะไรจะยากแค่ไหนวุ่นวายร้อนรนด่วนร้อนด่วนแบบด่วนเบอร์สิบด่วนเบอร์ยี่สิบแค่ไหนก็ตามแต่คุณจัดการได้อยู่มือนะคะก็ขอปรบมือให้ตรงนี้ในรอบของเดือนนี้ทีนี้ในเรื่องของ การเงิน คุณรู้ไหมบีบี้เห็นไพ่ของคุณแล้วบีบี้เห็นแล้วบีบี้นึกย้อนกลับขึ้นไป หน้าตาการเงินไพ่คุณนี่มัน แมทช์กันมากนะ กับของชาวราศีพฤษภนะคะ คือ มันมีประเด็นเรื่องการเงินมาให้คุณขบคิดอะนะถามว่าการเงินมีเข้ามาไหมมันมีเข้าแต่ในขณะเดียวกันอะ ตัวเลขกระดาษบิล สิ่งที่คุณต้องจ่ายออกไปอะมันเป็นอะไรที่แบบ คือคุณเห็นแล้วมันขึ้นมาแบบตึ๊ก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 เงี้ยนะคะทีเนี้ยเดือนนี้มันจะมีความรู้สึกว่า คุณคิดไม่ตกกับเรื่องการเงินบางอย่าง เหมือนยกตัวอย่างนะ คุณรู้ว่าคุณมีข้อจำกัดตอนนี้คุณมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเท่านี้ แล้วเหมือนมันอาจจะมีประเด็นการเงินอะไรบางอย่างไม่รู้อะที่แบบ เข้ามาแล้ว เหมือนกับว่า ประเด็นการเงินส่วนนี้อาจจะมาจากการลงทุนนะบี้ใช้คำนี้เลยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนอะเช่นคุณอาจจะได้โจทย์มาอาจจะเป็นโจทย์ระหว่างตัวของคุณเองโดยตรงว่าเฮ้ยคุณจะต้องเอาเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างหรือมันอาจจะเป็นโจทย์ของครอบครัวก็ได้อะว่าแบบต้องใช้เงินเพื่อการลงทุนอะนะเหมือนกับว่า คุณ คุณเป็นคุณเป็นหัวคุณเป็นโต้โผใหญ่ คุณเป็นหัวเรือใหญ่ที่แบบจะต้องจัดการเรื่องเงินก้อนเนี้ยที่จะเอาไปใช้ลงทุน แล้วพอคุณมาดูใช่ไหมว่าอันเนี้ยคือคือค่าใช้จ่ายที่คุณต้องจ่ายตึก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 มาแล้วพอคุณมาดูว่าเงินที่จะต้องเอาไปลงทุนอ่ะมันต้องใช้เงินงบงบประมาณขนาดเนี้ย แล้วเหมือนคุณคิดกับตัวเองว่าแบบ จัดการยังไงดีวะ อันนู้นก็ต้องใช้อ่ะไอ้ไอ้ที่ว่าที่ต้องลงทุนก็เหมือนแบบมันมีเรื่องเข้ามาแล้วอ่ะที่จะต้องไปใช้นะคะหรือบางคนนะ บริบทมันคือคุณลงทุนอะไรไปแล้วไม่รู้ แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยมันคือเบื้องหลังแล้วมันคือหลังบ้านแล้วที่จะต้องมาจัดการว่าทำยังไงให้มันให้มันไปต่อได้อ่ะ คุณนึกออกไหมเหมือนคุณทุ่มไปแล้ว แล้วทีเนี้ย ไปกู้เงินเข้ามา ยกตัวอย่างนะกู้เงินเข้ามาดอกเบี้ยต้องเสีย เงินต้องต้องส่งอย่างเงี้ยนะคะแล้วเหมือนคุณมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยไออันเนี้ยมันจะยังไงดีวะเพราะตรงนู้นอ่ะมันต้องจ่ายอยู่แล้วแน่ๆแต่ไอตรงเนี้ย มันจะมันจะจับจับจุดกันยังไงดีมันจะบริหารยังไงดีจะแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้ยังไงดีนะคะเหมือนมันมีเรื่องให้ขบคิดอะ ถ้ามีใครขอเครดิตหรือไปยืมเงินใครมาก่อนนะถ้าคุณที่เป็นชาวราศีกันอยู่ในบริบทของการเป็นลูกหนี้เขาอะเดือนนี้มันจะเริ่มมีการยื่น ใบเตือนใบแจ้งอะไรมาสักอย่างละ เริ่มเริ่มมี deadline อะไรมาให้ละส่งสัญญาณละว่า คุณต้องทำอะไรบางอย่างนะคะตรงนี้เนาะฉะนั้นบริหารจัดการในเรื่องของการเงินอย่างรอบคอบและระมัดระวังที่สุดนะคะเดือนนี้ยังไม่แนะนำให้ลงทุนเนาะนะคะถ้าดูจากไพ่ตรงนี้เนาะเพราะว่า มันมีโอกาสที่แบบ ผิดคาดค่อนข้างสูงอะนะคะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ชะลอไปนิดนึงก่อนเดือนเดียวไม่น่าเป็นไรมั้งคุณเก่งอยู่แล้วในเรื่องของการบริหารจัดการนะถ้าดูจากไพ่งานของคุณเนี่ยคุณเก่งเลยคุณนิ่งนะคะทีนี้ ในส่วนของ ความรักและความสัมพันธ์เห็นอะไร คนโสดเองมีโอกาสที่อาจจะเจอคนที่ เขาเรียกว่า คนที่ลักษณะบางอย่างไม่ไม่คล้อยกันอะคือไม่ตรงกันกับที่คุณคิดเอาไว้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบชวนให้คุณรู้สึกแบบ ชวนให้คุณเครียดชวนให้คุณปวดหัว อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเจอคนที่แบบปฏิกิริยาบางคนเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรพูดจาแรงๆใส่เออใช้คำนี้ดีกว่าพูดจาแรงๆใส่หรือมีปฏิกิริยาที่ดูแบบเป็นคนแรงๆหน่อยอะแล้วคุณมีความรู้สึกว่า เออมัน มันคงจะดีกว่าถ้าแบบคงสถานะแบบเป็นเพื่อนไว้อะไรเงี้ยนะคะในบางแง่มุมของเขานะไม่ใช่ว่าเขาแรงกับคุณตลอดแต่ในบางแง่มุมคุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ยเหมือนมันไปกันไม่ได้จริงๆอะดูแบบเนี้ยมัน น่าจะไปกันไม่ได้หรอกนะคะทรงเหมือนประมาณอย่างนี้นะทีนี้ ใน part ของคนมีคู่บี้เห็นอะไรเดือนนี้ค่ะสำหรับคนราศีกันย์เองอะ อยากให้ระมัดระวังเรื่องของ ความรู้สึกไม่ใช่ความรู้สึกต้องใช้คำว่าอารมณ์นะคะอารมณ์และคำพูดอะค่อนข้างจะเป็นปัจจัยหลักเลยอะนะคะ เนื่องจากไพ่ที่มันขึ้นมาเนี่ย บางคนอาจจะเดือนนี้นะบางคู่นะ ไม่ใช่บอกว่าทุกคู่นะบางคู่เองแล้วคุณซึ่งเป็น คุณกับคู่คุณซึ่งเป็นราศีอะไรไม่รู้แต่คุณเป็นกันอย่างเงี้ยนะคะ การที่มันปรากฏอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสอย่างหนึ่งคือ อาจจะมีการ ปะทะฝีปากปะทะคารมอะไรกันมาไม่รู้และเป็นการขอขอเวลานอกอ่ะ คุณนึกออกไหม ขอเวลานอกก่อน พักแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยใหม่นะ ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะคะมันมีมันมีฟีลของไพ่ที่มันปรากฏประมาณนี้อยู่นะเหมือนกับว่า ขอ ขอ ถ้าบางคนเขาใช้คำว่าห่างกันสักพักแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปทบทวนตัวเองก่อน เดี๋ยวกลับมาคุยใหม่ นะคะอันนี้นะอย่างที่บอกนะมันไม่ใช่ว่าทุกคนทุกคู่นะแต่มันจะมีบางคนแหละที่อาจจะเจอฟีลประมาณอย่างนี้ว่าเฮ้ย มีประเด็นอะไรกันไม่รู้อะแล้วมันไม่ลงรอยกันมากๆเลยอะมันเหมือนมันเหมือนมันหามันหาทางลงกันยากจังเลยอะไม่มีใครยอมใครเลย <laughs> เหมือนกับว่าพอเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนถ้ามันต้องหาใครสักคนผิดอะมันก็จะเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างโยนกันอะว่าแบบ เฮ้ย ก็เธอก็มีส่วนนะ อ่ะฝั่งนึงก็เด้งตีกลับมาอ่ะแต่เธอเลยเธออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะประมาณอย่างเงี้ยนะคะมันเลยมีความรู้สึกว่าแบบ ต้องพักก่อนถ้ายังคุยกันต่อมันจะมีอาการแบบเปรี้ยงๆใส่กันแน่นอนนะคะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามที่เป็นชาวราศีกันเนาะในรอบของเดือนนี้ คุมมูดคุมอารมณ์คุมโทนตัวเองให้ดีโทนอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะแล้วถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณรู้สึกว่าเลี่ยงได้คุณเลี่ยงการปะทะไปก่อนเลย นะถ้าคุณรู้ว่ามันมีสัญญาณบางอย่างไม่สู้ดีแล้วอะในระหว่างคุณกับแฟนตัวเองในคู่ของตัวเองอะไรเงี้ยคุณเลี่ยงการปะทะไปก่อนเพื่อลด สิ่งที่มันอันจะเกิดหลังจากนั้นนะนะลดประเด็นตรงนั้นออกไปนะคะเพราะว่าไพ่ที่ปรากฏอะ บางคนอะคือมันจะมีนะ มันมีเคสอย่างนี้ดีกว่า ใช้คำนี้ดีกว่า บางคนแค่อาจจะแค่อาจจะบอกว่าขอขอห่างกันสักพักก่อน ขอเบรกก่อน แต่บางคนอะไม่ได้งะไม่ได้ไม่ได้มาเวนั้นนะ บางคนถ้าใจเด็ดนี่คือตัดจบเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณก็ ไประวังในเรื่องของอารมณ์ตรงนี้ด้วยสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน เรื่องของการสื่อสารสำคัญนะคะ เดือนนี้นะให้คีย์ไปแล้วเนาะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ มีอะไรที่อยากให้คุณระมัดระวังไหม มองว่าเป็นสุขภาพของ คนในบ้านน่ะ นะ ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพของตัวคุณเองบี้ไม่ได้มองอะไรว่ามัน ว่ามันน่ากลัวขนาดนั้นอ๋ออย่างหนึ่งประเด็นก็คือถ้าเป็นของตัวคุณเองนะ คือบรรดาอะไรก็ตามโรคภัยอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะของเขาเรียกว่า ที่มาทาง เอ่อโรคกรรมพันธุ์นะคะ ใช้คำนี้ดีกว่าเออ คือเช่นพ่อแม่เราเป็น ไพ่บอกไประวัง ไประวังนะความดันอะไรอย่างเงี้ยสมมติพ่อแม่เราเป็นความดันขึ้นมาอย่างเงี้ยมีความดันอยู่เป็นโรคประจำตัวมา เราไประวังหน่อยอ่ะอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนบอกอ้าวมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ เช่น กรรมพันธุ์ที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างคุณไปดูเอานะหลายคนน่าจะพอรู้ว่าอ่ะอย่างเช่นโรคเรื้อรังบางอย่างเนี่ยความดันเบาหวานหัวจงหัวใจอะไรเงี้ยนะคะฟีลประมาณอย่างเงี้ยไพ่มันก็บอกว่าเออไประมัดระวังตรงนั้นเอากับอีกประเด็นนึงเมื่อกี้ที่บี้เกริ่นไปคือให้ระวังสุขภาพของคนในบ้าน เช่นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน นะคะ คุณพ่อคุณแม่เรานะคะให้ไประมัดระวังสุขภาพของท่านสักนิดหนึ่งในรอบของเดือนกันยายนนี้นะคะโอเคค่ะเนาะก็ ครบแล้วทั้งสิบสองราศีน่าจะมีอะไรดีๆ ให้คุณได้เก็บเกี่ยวไปบ้างนะบิบี้ก็หวังใจมากเลยว่าอยากจะให้คุณได้รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเป็นประโยชน์กับชีวิตนะคะ